สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับ Aksorn Learn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .หก นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลย อย่าลืมนำหนังสือเรียนของอักษรชั้นป .หก เล่ม สอง คณิตศาสตร์ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าครูบิวสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปแล้วบ้างในหน่วยนี้ สอนเกี่ยวกับเรื่องของชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยม การสร้างรูปสามเหลี่ยม เอ๊ะ แต่รูปที่ครูบิวเอามาให้ดูวันนี้ไม่ใช่สามเหลี่ยมนี่นา มีรูปอะไรบ้างเอ่ย รูปแรกเป็นนาฬิกา ล้อรถ ห่วงยาง พวงมาลัย ทั้งสี่รูปนี้เป็นรูปเรขาคณิตแบบไหนเอ่ย เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปวงกลม นอกจากสี่อย่างนี้แล้วมีอะไรบ้างเอ่ยที่เป็นรูปวงกลม อะไรเอ่ยที่เหมือนวงกลม ไม่ใช่หน้าครู หน้าครูก็ก็เหมือนอยู่ค่ะ แต่ว่าบอกอย่างอื่นดีกว่าเนาะ อะไรนะ มีแผ่นซีดี ฝาขวดน้ำ อ่ะ ฝาขวดน้ำก็ใช่ มีอะไรอีกคะ มีขนมอะไร มีโดนัทนะคะ โดนัท โดนัทกับห่วงยางรูปอาจจะคล้ายกันไปเนาะ แล้วก็มีหลายๆอย่างอีกนะคะ ที่เป็นรูป เป็นในลักษณะของวงกลมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาช่วยพี่นกฮูกตอบคำถามดีกว่า เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ พี่นกฮูกเขาถามว่า จากรูปมีบางส่วนเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติชนิดใด เหมือนเมื่อกี้เลยที่ครูไกด์ไป เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใดคะ เป็นรูปของวง วงอะไรนะ วงกลม เป็นรูปของวงกลม อ่า เด็กๆดูว่ารูปทั้งสามรูปนี้ ตามลูกศรที่ชี้ เขาชี้ไปแต่ละส่วนเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อ่า มาดูที่รูปแรกนะคะ ชี้ไปที่ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าจุด เอ๊ะ แต่รูปนี้จะใช่จุดเฉยๆหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปเรียนในเรื่องนี้กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้น ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเส้นตรงเช่นกัน เด็กๆบางคนอาจจะทราบแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเรียนเรื่องนี้จบ เราจะตอบได้เลยว่า แต่ละจุดที่ชี้ไปนะคะ เรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับส่วนต่างๆของวงกลมนั่นเองค่ะ ส่วนต่างๆของวงกลม ตรงนี้ครูมีวงกลมให้หนึ่งวง ตรงจุดตรงกลางเลย มีตัวอักษรอะไรอยู่คะ มีตัวออ่างอยู่ อ่า ส่วนข้างนอกนะคะ ตรงที่ ตรงนี้นะ ครูอาจจะวาดไม่ค่อยกลมนะคะเด็กๆ เขาเรียกว่าเส้นรอบวง ตรงกลาง ตรงจุด ตรงออ่างเลย เขาเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ต่อไปจากตรงจุดออ่างไปถึงเส้นรอบวงนะคะ ตรงส่วนนี้ เขาเรียกว่ารัศมี และจุดที่ผ่านจุดออ่างไป จากเส้นรอบวงไปหาเส้นรอบวงอีกฝั่งหนึ่งโดยผ่านจุดศูนย์กลางนะคะ เขาเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง และสุดท้ายตรงนี้เขาเรียกว่าคอร์ด จากปลายของเส้นรอบวงจุดหนึ่งไปยังอีกปลายจุดหนึ่งนะคะ เรียกว่าคอร์ด อ่ะ เขาบอกว่าการเรียกชื่อของวงกลมนะคะ อาจเรียกตามตัวอักษรที่เป็นชื่อจุดศูนย์กลาง ซึ่งตรงนี้จุดศูนย์กลางเป็นตัวออ่าง เขาก็จะเรียกว่าวงกลมอ อ่ะ ถ้าครูบิวมีวงกลมอยู่หนึ่งวง อาจจะไม่ค่อยกลมเนาะ จุดศูนย์กลางตรงนี้ ครูบิวให้เป็นจุด A เขาจะเรียกชื่อวงกลมตรงนี้ว่าวงกลมอะไรคะ วงกลม A นั่นเอง ต่อไป ส่วนของเส้นตรง เอ้ย ส่วนต่างๆของเส้นตรงที่ครูบิวอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ เริ่มที่จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหน จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ จุดศูนย์กลางก็คือจุดที่มีระยะห่างจากเส้นรอบวงเป็นระยะเท่าๆกัน ต่อไปรัศมี ตรงสีชมพูนะคะ รัศมี รัศมีก็คือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายจุดหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลาง เห็นไหมว่าปลายจุดหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลาง และอีกปลายจุดหนึ่งเป็นจุดบนเส้นรอบวงตรงนี้นะคะ ต่อไปคอร์ด คอร์ดคืออะไรเอ่ย เส้นเลือดขอดหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เส้นเลือดขอด คอร์ดตรงนี้ คอร์ดก็คือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายทั้งสองอยู่บนเส้นรอบวง นี่ จุดปลายของคอร์ดนะคะ จะอยู่บนเส้นรอบวง ต่อไปเส้นรอบวงก็คือเส้นรอบรูปของวงกลมนั่นเอง เส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าต้องผ่านอะไรนะ ต้องผ่านจุดศูนย์กลาง เป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ ที่ลากผ่านจุดศูนย์กลาง จากปลายของเส้นรอบวงทั้งสองด้านนะคะ อ่า ซึ่งเขาบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุด อย่าลืมนะข้อนี้อาจจะไปออกข้อสอบของเราสักข้อก็ได้ เส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ดที่ยาวที่สุดนะคะ มาดูตัวอย่างที่สี่ในหน้าที่สิบเจ็ดกันนะคะเด็กๆมาช่วยครูตอบดีกว่าเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าส่วนประกอบของวงกลมมีอะไรบ้าง อ่ะ อะไรเอ่ยเป็นจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางก็คืออยู่ตรงกลางเลยเพราะฉะนั้นจุดศูนย์กลางก็คือจุด จุด C นั่นเองค่ะ อ่าต่อไปส่วนของเส้นตรง ซี บี ซี บี อยู่ตรงไหนเอ่ย ซี บี อยู่ตรงนี้ ซี บี ลากจากจุดศูนย์กลาง ไปหา ไปหาอะไรไปหาเส้นรอบวงข้างหนึ่งเพราะฉะนั้น ซี บี จะเรียกว่าเป็นรัศมีนั่นเองค่ะ ต่อไปอะไรเอ่ยเป็นคอร์ด คอร์ดก็คือต้อง ลากจากปลายของ เส้นรอบวงจุดหนึ่งไปยังอีกเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะตรงนี้เราก็จะได้ ดี อี เป็นคอร์ดนอกจาก ดี อี หรือว่า อี ดี เป็นคอร์ดแล้วมีอะไรอีกเมื่อกี้ครูบอกว่าคอร์ดที่ยาวที่สุดคืออะไรคะ คอร์ดที่ยาวที่สุดคือเส้นผ่านศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เอฟ เอ ตรงนี้นะคะ เอฟ เอ เป็นคอร์ดเช่นกันและ เอฟ เอ ก็เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางเช่นกันค่ะ ต่อไปมาช่วยครูตอบดีกว่า บอกจุดศูนย์กลางรัศมีเส้นผ่านศูนย์กลางและคอร์ดของวงกลมต่อไปนี้ อ่าอะไรเอ่ยเป็นจุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางก็คือต้องอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้น เราจะได้ว่าจุดกเป็นจุดศูนย์กลาง อะไรเอ่ยเป็นรัศมี รัศมีก็คือนี่ตรงนี้เลย รัศมีคือส่วนของเส้นตรงกค ตอบแค่นี้ได้เลยไหมคะอ่ารัศมีก็คือจากจุดศูนย์กลางไปยังปลายปลายของมันจะอยู่ที่เส้นรอบวงใช่ไหมคะไม่ใช่แค่กคนะคะเด็กๆตรงกขก็ใช่ตรงกงก็ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้สามคำตอบเลยก็คือส่วนของเส้นตรงกค ส่วนของเส้นตรงกข หรือว่าอาจจะเป็นส่วนของเส้นตรงกงด้วยนะคะ อ่ะต่อไปเส้นผ่านศูนย์กลางเส้นผ่านศูนย์กลางก็คือเขียนจากปลายของเส้นรอบวงหนึ่ง ไปยังอีกด้านหนึ่งซึ่งต้องผ่านเส้นเอ้ยต้องผ่านจุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า ส่วนของเส้นตรงของงนะคะ อะไรเอ่ยเป็นคอร์ด คอร์ดก็คือต้องไปจาก ปลายของเส้นรอบวงจุดหนึ่งไปยังอีกอันหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ครูบอกว่าคอร์ดที่ยาวที่สุดคืออะไรนะคอร์ดที่ยาวที่สุดคือเส้นผ่านศูนย์กลางเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าของอส่วนของเส้นตรงของอเป็นคอร์ดนะคะ มาดูอีกสักข้อหนึ่ง ข้อนี้อะไรเอ่ยเป็นจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางก็คือจุด A จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง อะไรเอ่ยเป็นรัศมีบ้าง รัศมีก็คือต้องมาจากจุดศูนย์กลางไปยัง จะมีปลายสองอย่างใช่ไหม ตรงจุดศูนย์กลางกับปลายอีกข้างหนึ่งจะอยู่บนเส้นรอบวง เพราะฉะนั้นรัศมีเราก็จะตอบได้ว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี ส่วนของเส้นตรง เอ ซี หมดหรือยังคะ ยังไม่หมด มีส่วนของเส้นตรง เอ อี ด้วยนะคะ ต่อไปอะไรเอ่ย เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นส่วนของเส้นตรง บี อี นะคะ ต่อไปอะไรเอ่ยที่เป็นคอร์ดบ้าง แน่นอนเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นคอร์ดต้องตอบไปก่อนก็คือ ส่วนของเส้นตรง บี อี หมดหรือยังคะ ยังไม่หมด ยังมีส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ ด้วยนะคะ ส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ หมดหรือยังคะ หมดแล้ว เห็นไหม ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลย ส่วนประกอบของเส้นตรงง่ายๆนะคะ อ่า ไหนช่วยครูบิวตอบตัว อ เป็นอะไรนะ ตัว อ เป็นจุดศูนย์กลาง ถ้ามีแบบนี้เราจะเรียกวงกลม วงกลมวงนี้ว่าวงกลม อ นั่นเอง ตรงนี้จะเป็นเส้นรอบวง เส้นรอบวงก็คือเส้นรอบรูปของวงกลม มีจุดศูนย์กลางก็คือจุดที่มีระยะห่างจากเส้นรอบวงเป็นระยะที่เท่ากัน ต่อไปตรงนี้เป็นรัศมี รัศมีก็คือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายข้างหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลาง คือตรงจุด อ และจุดปลายอีกข้างหนึ่งอยู่บนเส้นรอบวง ต่อไปเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลางก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากผ่านจุดศูนย์กลางใช่ไหมคะนะซึ่งปลายทั้งสองจะอยู่บนเส้นรอบวง และต้องผ่านจุดศูนย์กลาง ต่อไปคอร์ด คอร์ดก็คือส่วนของเส้นตรงที่มีจุดปลายทั้งสองนะคะ อยู่บนเส้นรอบวง เห็นไหมจุดปลายจะอยู่บนเส้นรอบวง ถ้ามีจุดปลายจุดเดียวไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่คอร์ด โอเค ครูฝากเด็กๆกลับไปทำกิจกรรมฝึกทักษะในหนังสือคณิตศาสตร์หน้าที่ ยี่สิบ ด้วยนะคะ และเด็กๆสามารถกลับไปฝึกทำต่อในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นป หก เล่ม สอง ของอักษรด้วยนะคะ กลับไปฝึกทำเยอะๆจะได้คิดคล่องทำคล่องนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education